สวัสดีครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับ
เอา ทักทายกันก่อน คือพ่อประกาศว่าทนายบูมติด ภารกิจ
มาอยู่ครับมาทัน
มาทันใช่ไหม ป้าแสดงพ่อไม่ได้มองไปนู่นเลยเนาะ
<laughs> ครับมีสมาธิกับการอ่านข่าวของพ่อมากเลยครับ
เต็มที่เลยวันนี้พอซัดเต็มที่เลย เอาเรื่องตามกระแส
ครับผม
เพื่อไม่เสียเวลา สุดงงครับ เป็นเรื่องอลเวง สร้างบ้าน ผิดแปลงที่ดินครับพี่น้อง จากกรณีข่าวสร้างบ้านบนที่ดินผิดแปลง ที่เจ้าของที่ดินออกมาร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากมีผู้เข้ามาสร้างบ้าน บนที่ดินของตนโดยที่ตนไม่รู้เรื่อง จากนั้นเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ชี้แจงว่าจะออกหนังสือคำสั่ง ระงับการก่อสร้างเนื่องจากเป็นการก่อสร้างบ้าน โดยไม่ได้ขออนุญาตก่อนด้วย แต่แล้วหนังสือกลับส่งมาที่เจ้าของที่ดิน โดยมีระบุจะดำเนินการปรับเงินในฐานก่อสร้าง ไม่ได้รับอนุญาต ทำให้เจ้าของที่ดินกำลังจะโดนปรับจากบ้านที่มีผู้บุกรุกมาก่อสร้าง ส่วนทางด้านคู่กรณี เจ้าของบ้านที่สร้าง บ้านบนที่ดินผิดแปลงก็ยอมรับว่าสร้างบ้านผิดแปลงจริง เพราะซื้อที่ดินจากคนที่รู้จัก เจ้าของที่ดินเดิม ที่ขายที่ดินให้ชี้ที่ดินผิดแปลง เจ้าของบ้านเพิ่งรู้ว่าสร้างบ้านบนที่ดินคนอื่น ตอนไปจ้างเจ้าที่รังวัดที่ดินของเอกชน มาทำการรังวัดที่ดินปรากฏว่าที่ดินแปลงของเจ้าของบ้านที่สร้างอยู่ข้างๆต่างหาก เธอก็รีบหยุดการก่อสร้าง และเข้าเจรจากับเจ้าของที่ดินเพื่อขอซื้อที่ดิน แต่ณตอนนี้การเจรจายังไม่สำเร็จ เพราะตกลงราคากันยังไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่วุ่นวายอย่างมาก ทีนี้ผลในทางกฎหมายมันจะเป็นอย่างไร
อืม
ถ้ามันเป็นแบบนี้ทนายบูมคิดว่ามันจะแก้ไขกันยังไงนี่
เอาง่ายๆคือ ไปสร้างบ้านในที่ดินของคนอื่นคุณพ่อ
มันเป็นสองแปลง
ครับ
ติดกัน
ติดกัน
เนื้อที่ก็คล้ายๆกันได้มั้ง
ก็อาจจะคล้ายๆกันครับ
<laughs>
<laughs> อาจจะเป็นที่โล่งอะฮะที่เปล่าแล้วแต่ว่าที่ดินมันติดกันแล้วมันไม่มีการสร้างรั้วสร้างอะไรไว้
ที่โล่ง จำธนาคารออมสินสั่งคนไปรื้อบ้านที่โดนยึดได้ไหม
อ่า ตัวนี้ยึดผิด ยึดบ้านผิดหลัง
<laughs> ยึดผิดหลัง แล้วไปรื้อทรัพย์สินเขาไปเผาทำลายจำได้ไหมนั่น
<laughs> ครับผม
อันนั้นก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
แต่นี่เป็นการสร้างบ้านผิดแปลง
อ่า
มันจะมีผลทางกฎหมายอย่างไรครับ
ผลในทางกฎหมายเนี่ยหนึ่งเลยดูทางกฎหมายเขาจะดูก่อนว่าคนที่ไปสร้างบ้านเนี่ยคุณสุจริตหรือเปล่าที่ไปสร้างบ้านในที่ดินคนอื่น้
โอ
อืม
ดูที่เจตนา
เบื้องต้นดูเจตนาก่อนครับ ถ้าสุจริตเนี่ย เจ้าของที่ดินแล้วเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาประมาทเลินเล่อเนาะเขาไม่เคยไปดูที่ดินเลยใช่ไหม เขาไม่ล้อมรั้วเลย
เออ10ปี 20 ปีกับโบเบิ้งที่ดินเจ้าของ
กรณีเนี้ย ครับถ้าเจ้าของที่ดินประมาทเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยต้องเป็นเจ้าของก็ยังต้องรับสิ่งปลูกสร้างนี้ไว้
โอ้
แล้วก็ใช้ราคาอุปกรณ์ค่าก่อสร้างอะไรให้เขาไป
อันนี้ต้องดูเจ้าของที่ดินด้วย
ใช่ครับ
ว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือประมาทเลินเล่อหรือไม่อย่างไร
อ่า ใช่ครับ
ตายแล้วบัดนี้
แต่ถ้าเจ้าของที่ดินเขาไปตรวจดูที่ดิน
เออ
เขาไปตรวจดูบ่อยๆแล้วก็ มีการรังวัดมีการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กรณีเนี้ยเจ้าของที่ดินเนี่ยบอกปัดไม่รับเลยก็ได้ครับพ่อ
เออเออ
บอกปัดแล้วก็รื้อถอนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออเออเออ
ครับผม
อันนี้ผลในทางกฎหมายใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เราต้องดูอย่างมันต้องไปสู้กันในศาลนะพ่อเรื่องนี้
โอ้ แล้วทีนี้เอา ทนายมีข้อแนะนำอย่างไรเอาในการซื้อที่ดิน
อืมครับผม
และหลังซื้อที่ดินต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เราไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
เราจะต้องทำยังไงเอา
ก็ <coughs> ก่อนที่จะซื้อที่ดินเนี่ยหนึ่งเลยเนาะเราต้องเห็นโฉนดที่ดิน
อืม เห็นโฉนดที่ดิน
ถ้าไม่เห็นนี่ก็ไม่กล้าซื้อแล้วนะว่าอ้าวไปผมจะไปชี้ที่ดินแปลงไหนก็ได้นี่
อืม
หนึ่งคือเราต้องเห็นโฉนดที่ดินก่อนนะครับ
เออ
สองก็คือเมื่อเห็นโฉนดแล้วมันจะมีเลขโฉนด เราสามารถเอาเลขโฉนดนี้ไปกรอกในเว็บได้เพื่อเช็คว่าที่ดินตรงเนี้ยมันตรงหรือเปล่ากับที่เราจะซื้อ
อืม แสดงว่าไอ้รังวัดเอกชนนี่มารังวัดหลังจากก่อสร้างแล้ว
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหม
จริงๆจริงๆเอกชนเนี่ยเขาจะรังวัดก่อนที่จะก่อสร้างจริงๆก่อนการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทุกชนิดเนี่ยมันต้องขอเทศบาลก่อนคุณพ่อ
เออ
ใช่ไหมฮะ
แต่อันนี้แสดงว่าไม่ไปขอทางเทศบาลด้วย นะ
เขาบอกว่าตามข่าวที่ผมฟังเนี่ยเขาไปขอเทศบาลอยู่แล้วมันอยู่ระหว่างดำเนินการ
แต่เทศบาล
แต่เขาไม่รอเทศบาลเลยเขาสร้างไปเลย
แสดงว่าเทศบาลยังไม่ได้ตรวจ
ใช่ครับ
แต่ผู้ที่สร้างบ้านนี่รีบร้อนไปหน่อย ก็เลยสร้างก่อน
ครับผม ครับ
จริงๆมันต้องได้รับอนุญาตใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเจ้าที่เทศบาลมาตรวจก่อนมีใบเซ็นรับอนุญาตเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือปกติการที่จะสร้างอะไรต่างๆอย่างพ่อนะตามที่ประสบการณ์นี่
ครับ
พ่อจะต้อง แทบจะรังวัดทุกแปลงเลยนะ
ครับ
เพื่อความสบายใจ
ครับผม
การที่เรารังวัดทุกแปลงนี่เพื่ออะไรเราจะรู้ว่า เขตที่ของเรานี่ มันมีที่สาธารณะติดอยู่ด้วยหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็มีความสำคัญ
ครับผม
บางทีมันอาจจะมีที่สาธารณะ หรือเป็นที่อะไรที่มันบกเม็ดอยู่ซึ่งเรายังไม่เข้าใจ
อืม ครับแล้วก็มันจะมีอันนี้ด้วยที่ต้องรังวัดก่อนการก่อสร้างนี่เพราะว่า
เออ
เขาจะมีกฎหมายว่าการสร้างบ้านหรือสร้างอะไรเนี่ยมันต้องมีระยะ ที่ห่างจากรั้วเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมพ่อครับแต่ต้องอันนี้ต้องไปดู
เออ เออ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  ถ้าเราไม่มีการตรวจสอบรอบคอบนี่ ในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นทางราชการก็ดีหรือว่า คนที่เขามีที่ดินติดข้างเรานี่ใช่ไหม
ครับ
เขาอาจจะไปเอาผู้รังวัดมาวัดของเขาอ่ะ
ครับ
มาวัดของเขาแล้วบ้านเราอาจจะเสาหนึ่งไปอยู่ที่ของเขาอะใช่ไหมที่เราเคยคุยกัน
อ่า มันจะมีการทะเลาะกันในภายหลังอ่ะ
<laughs>
บางที่อาจจะไม่ทั้งแปลงหรอกอาจจะมีการลุกล้ำกันใช่ไหมพ่อ
อาจจะเสาเข็มอ่ะบางเสาอ่ะไปโผล่ที่ของเขาอ่ะใช่ไหม
เขาเรียกว่ามันจะมีการลุกล้ำกันในอนาคตถ้าเราไม่รังวัดก่อน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
เพราะฉะนั้นการจะสร้างอะไรนี่ผมว่านะต้องให้ถูกใจทั้งเจ้าของตัวเองด้วย
ครับ
และผู้ที่มีที่ดินอยู่ข้างๆเรา
ครับ
ก็จะต้องตรวจสอบกัน
พูดง่ายคือต้องมีความรอบคอบนิดนึงเนาะเพราะว่าการสร้างบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกนะพ่อ
มันไม่ใช่หลังละบาท2 บาทเนาะ
<laughs> ครับ
อย่างขี้เหร่ขี้ร้ายทุกวันนี้มันเป็นล้านนะเพราะวัสดุการก่อสร้างมันแพง
ครับ
ทำอะไรแพงก็เป็นล้านอยู่แล้ว อันนี้แสดงว่าไม่เฉลียวใจ
ครับ
ก็คือสร้างไปเลย
จริงๆเขาบอกว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นผู้รับเหมา โครงการบ้านจัดสรรด้วยนะ
โอ้ยทำไมไม่รอบคอบเลยเนาะ
ผมว่าตอนนี้
ทีนี้วิธีที่เขาจะทำได้คือต้องขอซื้อที่ดินแปลงนี้
คน เขาเบื้องต้นเนี่ยเขาอยู่ที่ระหว่างการเจรจาอยู่ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ขายอะทำไง
เขาไม่ขายก็ต้องรื้อครับ
ไม่ขายก็ต้องรื้อออกไป
ผมมองว่าเคสนี้เนี่ยสุดท้ายน่าจะต้อง อาจจะต้องรื้อเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ทาง ผู้ก่อสร้างเนี่ยไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่
โอ้ น่าจะได้รื้อใช่ไหม
น่าจะได้รื้อครับ
น่าจะรื้อ ก็เลยอยากจะฝากเอาไว้ว่าใครจะสร้างบ้านเนาะหรือใครไปซื้อที่ดินอะไรก็ตามแต่เนาะ
ใช่ครับซื้อมาแล้วเนี่ยเอาง่ายพ่อมีที่ดินหลายๆแปลงเนี่ยเคยไปดูบ้างไหมครับ
บาทนี้
อ่า
ไม่ได้ไปดูหลายๆแปลงทำไงบ้างเนี่ย
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยถ้าใครมีที่ดินหรือมีอสังหาริมทรัพย์เนี่ยฮะผมแนะนำว่าถ้าเราไม่มีเวลาไปดูหรืออะไรเงี้ยให้ไปทำรั้วให้เรียบร้อยครับ
ต้องทำยังไง ทำรั้วทุกแปลงนะ
ก็ทำแบบง่ายๆพ่อเราไม่จำเป็นต้องทำแบบ
โอ้
โอ้เราไม่ต้องไปทำรั้วแบบ
ไม่ต้องทำหมดเยอะ
ใช่
ความหมายว่าทำให้เป็นเขตแดนหรือ ยังไงอะทำรั้วเป็นไงดี
รั้วลวดหนามอะพ่อเคยเห็นไหม
โอ้ ถ้าลวดหนามที่มันเป็นร้อยไร่มันก็จะไม่หมดเป็นล้านนู่นเหรอ
มันก็ต้องทำเขตในไม่งั้น
<laughs>
ไม่งั้นพ่อมีที่100 ไร่นะเดี๋ยวเขาก็จะขยับมาที่ข้างๆขยับมาไปดูอีกทีที่ตัวเองก็ลดลงพ่อ
ใช่ไหม
ครับมันต้องทำเพื่อรักษาสิทธิ์ของเราไว้ครับ
โอ้ไม่งั้น ถ้าเราไม่ไปดูเลย แล้วเราวันหนึ่งเขามาก่อสร้างเสียที่พ่อ
อืม
สมมุติเนาะ
ครับ
ก่อสร้างเราพ่อไม่ไปดูเขาปลูกต้นไม้จนใหญ่20 ปีอย่างเงี้ย
อ่า
พ่อจะไปไล่เขาได้ไหมนี่
มันก็เนี่ยทีเนี้ยมันต้องมาพิสูจน์กันแล้วว่าจะครอบครองปรปักษ์ไหมทีนี้น่าเห็นไหม
เอาแล้ว ก็จะเจออย่างนั้นอีก
เจออย่างนั้นอีก
เพราะเจ้าของนี่ต้องหมั่นไปนะ
หนึ่งมันไปสองต้องรอบคอบในการสร้างรั้วสร้างอะไร
โอ้ให้รู้ว่าพรมแดนเขตแดนมีรั้วของเราบริเวณนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปซื้อไว้เราไม่รู้ว่าตรงไหนใช่ไหม
เอาง่ายๆทำนาทุกปีพ่อ
เออ
คันนาขยับล่นเข้ามาล่นเข้ามา
เออ
ไถกินที่เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มีการกินแต่มันก็ทะเลาะกันพ่อ้
เออ โอ เดี๋ยวนะพ่อ ทนายบูมพูดเรื่องนี้แล้วพ่อจะพูดเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อจะไปดูที่พ่ออยู่ แม่น้ำชี
ครับ
อยู่แถวพระคือ หลายไร่อยู่นะ30ประมาณ30ไร่ พ่อก็ทำทีไปนั่งกินข้าวอยู่บริเวณแถวนั้นแหละ ไปกินข้าวกับแม่มีใครด้วย ทีนี้มีคนหนึ่งพายเรือมา พายเรือมาแกบอกว่าไง พากันยังมาเนาะพากันมาอย่างเนาะว่าซั่น
อืม
มาหาเบิงทีบ่ว่าซั่น ผมว่าสิขายอยู่ได้ที่แปลงนี้ว่าซั่น ผมเลยตกใจเลยคราวเนี้ย
อืม
<laughs>
<chuckles>
เอา ที่พ่อไปนั่งกินข้าวมันเป็นที่พ่อไงพ่อเข้าใจอย่างนั้นไง
อืมครับ
พ่อไปนั่งกินข้าวพ่อก็ไปเดินดูอันนี้ตรงนี้มีป่ายูคาอะไรเรียบเลย
อืม
เอ้าแต่ทำไมผู้ชายคนนี้บอกว่ามันจะขายที่แปลงนี้พ่อมาเบิงทีที่ครับ
เป็นที่ของเขาอ่า อ่า
ผมว่าสิขายที่แปลงนี้อยู่ครับ
<chuckles>
แต่ที่ไหนได้สอบไปสอบมา มันเป็นที่เก่าของแก
อืม
เนี่ยแปลงเนี้ย
ครับ
30 ไร่เป็นที่เก่าของแก พอเป็นที่เก่าของแกแล้วโอ้สลับซับซ้อน แกเอาไปขายให้นายทุนคนหนึ่ง
อืมครับ
พอไปขายนายทุนคนหนึ่งเสร็จ
พ่อไปซื้อต่อ หรือว่า
แล้วเจ้าของเดิมนี่แกมาปลูกยูคาไว้
อ๋อ
เข้าใจยัง
อ่าเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ครับ
ไปขายสมมติไปขายให้ทนายบูม
ครับ
ผู้ชายคนที่พายเรือนี่
ครับ
ที่แกพายเรือมาดูนี่หนึ่งแกมาดูทรัพย์สินของแกคือไม้ยูคา
อืม
สองแกคิดว่า แกปลูกต้นไม้ไว้หลายปีด้วย
ครับ
และแกอ่านว่าที่แปลงนี้อาจจะตกเป็นของแกด้วย
อืมครับผม
แกอ่านว่าอย่างเงี้ย
อืมนี่แหละ
แล้วแกว่าจะลองเซิร์ฟดูว่าจะมีคนซื้อแกไหมเนี่ย
อ่า อ่าครับ
นี่ไงจริงๆแล้วพ่อไปซื้อกับคนที่แกขายให้
อ่านายทุนมาแล้วพ่อไปซื้อมาแล้ว
ไปซื้อในทุน
อ่า
แต่เขายังคิดว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของเขา
ครับ
เขายังวนเวียน
มาทำเขายังมาทำประโยชน์ในที่ดินพ่ออยู่
ตัดไม้ขายไม้อะไรอยู่ทำประโยชน์ในที่ของเขาอยู่
อ่าเนี่ยแหละ
พ่อก็เลยว่าตายแล้วคราวนี้
ที่เรามีคนอื่นมาทำประโยชน์แล้วทีนี้
เราจ่ายไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วจู่ๆมีเจ้าของเดิมเขาเนี่ยมาทำกิน
ครับ
จริงๆนี่เขาต้องมาขออนุญาตพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ดันไปขออนุญาตคนนู้นเจ้าของที่ที่เขาขายไปนะ
อืม ครับ
เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่แต่ดี
คุยกันได้
คุยกันได้เพราะพ่อจะเอาทนายไปฟ้องเขาถ้าเขาไม่รีบตัดยูคาออก
ครับหรือไม่ก็มาเช่าที่เราซะ <chuckles>
<laughs> เขาก็กลัวพ่ออยู่ไง
ครับนี่แหละครับ
พ่อก็บอกพ่อมีทนายเยอะ
<chuckles> นี่แหละครับที่บอกว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์มันจะใหญ่หรืออะไรแค่ไหนมันต้องมีรั้วรอบขอบชิดครับเป็นแบบว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง
โอ
ที่ยังแสดงให้เราแสดงว่าเราเนี่ยยังติดถือเอาอยู่นะ
้ อย่างน้อยก็หมั่นไปดู
ใช่ครับ
ได้พูดกับผู้ใหญ่บ้านบ้างกำนันบ้างหรือเจ้าของที่ใกล้ๆ
ครับ
ให้เขาเห็นหน้าเห็นตาเราด้วยมันจะได้เป็นหลักฐานต่อกันเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ไปเลยนี่เว้ย20 ปีไปครั้งหนึ่งเขาสร้างบ้านเรียบร้อยเขาปลูกต้นไม้ครอบครองปรปักษ์ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลก็จะยากเลยเนาะ
อาจ อยาก
เพราะฉะนั้นใครมีที่ดินก็ควรจะไปดูบ้าง
หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้ไปบ่อยก็แนะนำก็ปลูกไม้ยืนต้นใส่ไปเลยนะพ่อเนาะ
ปลูกอะไรเอาไว้เนาะให้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้ไปทำเอาไว้แล้วเนาะ
ครับผมทำประโยชน์
ไม่งั้นเขาก็จะเอาของเราไปเนาะ
ใช่ครับ
เอาพี่น้องที่ฟังพ่อใหญ่สัมฤทธิ์อยู่เห็นไหมผมมีเรื่องจะถามทนายนี่ผู้ใดนี่ ส่งข้อความขึ้นมาเลยนี่ คุณสมเกียรติ นิลเสถียรผมมีเรื่องจะถามทนายบูม งานเองเป็นว่านี่ มีที่อยู่3 งานโอ้มีที่อยู่3 งานมีชื่อมาพี่ชายและ ชื่อผม แต่ มีทั้งชื่อพี่ชายและชื่อผมใช่ไหม
ครับ
3 งานนี่ แต่ลูกของน้า รับโฉนดไปจำนองเจ้าหนี้ จะมายึดได้ไหมครับและผมจะทำอย่างไรต่อไปเอา ที่ดิน3 งานเป็นชื่อของ
พี่ชาย
พี่ชาย
และชื่อของผมก็คือของคุณสมเกียรติใช่ไหมครับ
แสดงว่า3 งานนี้ ไอ้ที่ดินมันลง2 ชื่อได้เหรอ
ได้ครับเป็นเจ้าของรวมกรรมสิทธิ์รวม
โอ้เป็นเจ้าของแสดงว่า แปลงนี้มี3 งานเป็นชื่อของพี่ชายกับชื่อนายสมเกียรตินิลเสถียร
ครับ
แต่ที่นี่น้าน่าจะเป็นนายน้าเป็นญาติกันเนาะ
ครับ
เอาโฉนดไป จำ แสดงว่าการไปจำนองแสดงว่าทั้งพี่ชายกับคุณสมเกียรตินี่ต้องเซ็นอนุญาตไหมนี่ถึงเอาไปจำนองได้
จริงๆเนี่ยถ้าที่ดินเป็นชื่อของใครคนนั้นถึงจะเป็นผู้มีอำนาจเอาที่ดินไปจำนองได้นะครับ
แล้วน้าจะไปจำนองได้ไง
อันเนี้ย
งง
อาจจะต้องดูเข้าจริงว่ามีการมอบอำนาจให้ไปจำนองไหมถ้ามีการมอบอำนาจให้ถูกต้องสองคนนี้ทางพี่ชายแล้วก็คุณสมเกียรติเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์ยึดได้
มี เขาก็มีสิทธิ์ยึดได้
<laughs>
แต่ในทางที่ผมเข้าใจเขาอาจจะเข้าใจว่าเอาโฉนดเนี่ยไปวางเป็นประกันหนี้เงินกู้หรือเปล่า
บางทีเป็นอย่างนี้ชาวบ้านเขาคิดง่ายๆสมมุติว่า
อ่า เขาอาจจะเอาโฉนดไปจำแต่ความจริงอาจจะไม่ใช่จำอาจจะ
ไม่ได้เซ็นอะไรไงแต่เอาปากพูดเอาไง
ครับ
ยิ่งเป็นพี่น้องกันสมมติเนาะเป็นพี่น้องกันเงี้ย สมมติพ่ออยากได้เงินมาหมุน ก็อาจจะเอาที่30ไร่เอาโฉนดไปฝากน้องชาย
ครับ ครับ
น้องชายจะให้มาสัก3 ล้านอายุตัวอย่างเนาะ
อืมครับ
อย่างเงี้ยคือไม่ได้ทำสัญญากันแต่ว่าตัวโฉนดเนี่ย มันอาจจะอยู่กับน้องชาย
ครับ
แล้วทีนี้เกิดวันหนึ่งพี่ชายซิกแซกขึ้นมา เนาะหรือน้องชายซิกแซกขึ้นมา
ครับ
เอาเป็นว่าน้องชายอยากได้
อืม
แล้วน้องชายอยากได้อย่างเงี้ยเขาจะสามารถ ฟ้องร้องเอาได้ไหมถ้าไม่ได้
เบื้อง เอาเคสนี้นะเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวคุณสมเกียรติเนี่ยไปดูก่อนนะว่ามีสัญญาจำนองหรือเปล่า
เอาเป็นว่าให้ถามมาใหม่
อืม
ว่ามีสัญญาจำนองหรือไม่อย่างไรอันนี้ตอบไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบไม่ได้
ถ้ามีสัญญาจำนองเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็บังคับได้
บังคับได้
แต่ถ้าหัวสัญญาเนี่ยไม่มีสัญญาจำนองเนี่ยมันไม่ใช่การจำนองละ
ไม่ได้ แต่ในรายเอาไอ้โฉนดไปฝากกันนี้
อ่า
แบบนี้เกิดลูกหลานเขาเนาะ
เขามาเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยมาเอาโฉนดคืนไปได้
เกิดพ่อแม่เขาตาย
ใช่ครับ
เขาอาจจะแจ้งโฉนดหายก็ได้ใช่ไหม ได้ไหม
จริงๆแจ้งโฉนดหายเนี่ยมันก็ต้องออกเป็นชื่อคนเดิมนะพ่อ
ใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรกันเพื่อความสบายใจเราต้องทำจดสัญญากันเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตัวเนี้ยไปดูก่อนนะครับว่ามีสัญญาจำนองหรือเปล่า เคสนี้
เอาเป็นว่าถามใหม่
ถ้า อืม <laughs> หลังไมค์มาก็ได้ครับว่ามีสัญญาจำนองไหม
ถามใหม่ เพราะว่ามันเป็นสองชื่อทั้งพี่ชาย
ใช่ครับ
และคุณสมเกียรติเอง
เพราะว่าการจะเอาที่ดินแปลงเนี้ยถ้ามีชื่อสองคนเนี่ยจะเอาไปจำนองมันต้องมีลายเซ็นของทั้งสองคนนี้นะ
มันถึงจะทำได้
ใช่ครับ
แล้วก็จะถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ครับผม
แต่ในกรณีอาจจะเอาโฉนดไปทิ้งไว้กับญาติหรือเปล่า
อืมอันนี้เดี๋ยว
ก็ให้ถามมาใหม่เนาะแล้วจะได้ตอบใหม่
ครับผม ครับ
มีอีกไหมครับคำถามครับ คือเหมือนไว้แท้ ผมมีเรื่องอื่นเลยที <laughs> เวลาหมดไหมล่ะ
แล้วมีข่าว ยังเอาแล้วมีข่าวอะไรพูดไหมพ่อวันนี้
โอ้ยเหลือตั้ง 10 นาที ไม่ยากหรอกเดี๋ยวจะมีนี่
มีอะไร
มีข่าวที่จะถาม
เห็นว่าไปลืมผ้าก๊อตมาในท้องหรือเปล่า
เดี๋ยวนี่เอาผ้าก๊อตนี่เอาปัจจุบันทันด่วนนี่ พอดีผัวมาส่องดูที่สมศรีเมียแล้วผ้าก๊อตติดอยู่ในสมศรีเมีย แล้วก็พี่สาวเขาก็เลยมาร้องต่อสื่อ
ครับผม
เอามานี่แหละมาร้องต่อสื่อเนาะ แล้วทีนี้ทางโรงพยาบาลว่ามันเป็นการรักษา เอาผ้าก๊อตอุดเลือดตอนที่คลอดลูกตกเลือดมาก
ครับ
ก็เลยหมอก็พูดเลี่ยงๆไป จริงๆถ้าเป็นวิธีการรักษามันก็ต้องพูดตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องนัดว่าต้องไปเอาผ้าก๊อตออกวันนู้นวันนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
หรือจะต้องไปตัดอะไร เวลาเราไปเย็บแผลนะ
ครับนัดตัดไหม
เขา นัดตัดไหมตัวอันนี้ไม่มีการนัด อันนี้อยู่มาตั้ง 2 เดือน
อันนี้ ฝากไว้ตลอดชีวิตหรือเปล่า
จนผัวเขาจ้วกันแล้วนี่
เพิ่งรู้เหรอครับ
จ้วแล้วมันก็มีเลือดไหลออกมีเศษอะไรออกมาเวลาเข้าห้องน้ำ
อืม เราถึงมาตรวจพบ
ทีนี้เมียเลยสงสัยว่าอันพ่อเอาไฟฉายส่องดูสิ ก็เอาไฟฉายส่องเลยมือจกเข้าไปล้วงเข้าไป
อ๋อเจอผ้าก๊อต
เจอผ้าก๊อตไหมเป็นก้อน ก็เลยมาร้องต่อสื่อ ทางด้านแพทย์ก็ไม่ยอมรับ
อืม
เราจะทำยังไงต่อไปเอา
อันถ้าในมุมมองของผมนะครับก็คือ
ลองว่า
เราคิดว่ามันอาจจะไม่มันอาจจะเกินการรักษาไปแล้วพ่อคือมันการรักษาเนี่ยมันยุติไปแล้วแหละ
เออ
ถ้าว่าจะมีการ นัด follow up ก็ไม่มีการนัดมาดูอีกรอบหนึ่งก็ไม่มีนะใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ ทนายบูมตีว่าลืมซะเนาะ
น่าจะลืม
ถ้าลืมนี้มันจะไปเจอข้อหาอะไร
ถ้าลืมเนี่ยตัวนี้มันจะอาจจะเป็นแบบเรียกว่าความผิดทางแพ่งเนาะเป็นการละเมิดก็คือทำโดยกระทำโดยประมาท
การละเมิด โอ้กระทำโดยประมาทเลินเล่อ
อ่า ใช่ครับประมาทเลินเล่อทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ไม่ถึงขั้นติดคุกติดตาราง
ไม่ถึงขั้นนั้นครับ
ก็มีการชดใช้กันไกลเกลี่ยกัน
ครับอาจจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับตาม
โอ้ ก็แพทย์หมอก็อาจจะมา รับผิดชอบบ้าง
ถูกต้องครับ
เยียวยากันนะเนาะ
จริงๆจริงๆน่าจะจบตั้งแต่คุยกันละว่ามันถ้ายอมรับว่าเป็นความผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าผิดจริงก็ยอมรับว่าผิดมันก็จบมันก็ไม่
โอ้ ถ้าบอกว่าลืมมันจะง่ายเนาะ
ครับ
แต่บอกว่าเป็นวิธีรักษานี่
มันดูแบบเอ๊ะ
มันดู มันเหมือนกับคนป่วยเราจะ คนป่วยเราก็น่าจะมีความรู้อยู่นะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นเนาะถึงเราไม่ใช่แพทย์ใช่หมอ
ครับ
แต่สิมาตัวกันปะนั้นมันก็บอกคือเนาะแต่ถ้าบอกโอ้ลืมอีหลีครับ
ครับ
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ใช่ไหม
อืมขอโทษ อันเนี้ยอาจจะขอโทษกันแล้วก็จบก็ได้นะพ่ออาจจะไม่ได้มีการเรียกร้องค่าเสียหาย
แล้วก็จะมีค่าทำขวัญอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นน่าจะดีที่สุดใช่ไหม
ครับ ครับ
เอามีอีกนะ เอานี้ดีไหมนี่ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันยังเยอะอยู่เอาอีกแล้ว
อะไรฮะ โทรมาอีกแล้วเหรอทุกวันนะผมก็โดนทุกวันนะพ่อ
คือแม่ครัว แกทำงานอยู่วัดแห่งหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
ก็เป็นแม่ครัวประจำวัด แล้วมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเรื่องภาษีนี่แหละ
ครับ
เราบอกให้กดไปกดมา
เงินหายหมดบัญชี
เงิน 30,000 หายออกจากบัญชีอีกแล้วนี่
เออมันก็มีทุกวันนะข่าวนี้
เราจะตามยังไงเนี่ยเงิน 30,000 นี่
เบื้องต้นมันก็ได้เบื้องต้นมันก็ได้แค่แจ้งความร้องทุกข์แหละครับผู้กระทำความผิด
ทนายว่ายังไงแจ้งความแล้วดิ
มัน
ส่วนยาก
อยู่ต่างประเทศ
มันไม่ได้คืนเนาะ
ครับส่วนมากเป็นบัญชีม้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
คือมีเตือนเตือนตลอดครับ
้ ส่วนมากไม่ได้คืน
เบอร์แปลกๆแล้วโทรมาเนี่ยจากประกันจากอะไรเนี่ยผมตัดหมดนะ <laughs> ไม่รับเลย
อ่ะขอถามอีกคำถามหนึ่งซึ่ง ข่าวนี้ผมได้พูดว่า ผู้พิพากษานี่จะช่วยผู้ชายผู้บ่าวด้วยกันไหม คือมันมีอย่างนี้คือเมียไปเบิกเงิน ค่าน้ำท่วมมา
ครับ
ได้เงินมา10,000
ครับ
ก็เลยถอนมา 5,000 บาท
ครับ
รู้จักค่าชดเชยน้ำท่วมอยู่เนาะ
ครับ
ชาวนานะแต่เขาบอกเงินชาวนา
อ่า เอาละรัฐเยียวยาให้กับ
แล้ว 5,000 บาทนี่เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ วันนั้นก็เลยไปชวนผู้บ่าว ผัวมาทำงานขอนแก่นเมียอยู่ชัยวานอุดร
ครับ
แล้วผัวมาทำงานขอนแก่น คือเมียนี่ไปชวนกิ๊กมานั่งกินเหล้า อยู่ที่บ้านตัวเอง
ครับ
พอกินเหล้าเสร็จกินข้าวเสร็จ ก็เลยจุอ้ากัน
อืม
ผัวที่ว่ามาทำงานขอนแก่นนี่ไม่ได้มาทำงานขอนแก่น
ครับ
ถือมีดรออยู่แล้วใต้ถุนบ้านนั่น ขณะที่เขา เล่นกายกรรมเปียงยางกันอยู่
ครับ
ก็เลยเอามีดไปฟันเอวรู้จักเอว
โอ้
ฟันเอวนะ
ขนาดเล่นเตียงยางอยู่เลยเหรอพ่อ
<laughs> ฟันเลยต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าชายชู้โอ้โหโดนหลายจุดจนสาหัส อาการเป็นตายเท่ากัน
ครับ
ถึงออกโรงพยาบาลมาก็คงจะ ปฏิบัติ ภาระกามจิตไม่ได้ เหมือนเดิมหรืออาจจะไม่ได้เลย
ครับ
อันนี้สวรอดนะ แต่ตอนนี้สาหัสเป็นตายเท่ากันไม่รู้จะรอดไม่รอด ทีนี้เขาไปตามจับ ผู้เป็นผัว มาแล้วเนี่ยเอาจับได้แล้ว ถามว่าในกรณีเช่นนี้อันนี้ยังไม่ได้หย่าขาดจากกัน
ในจดทะเบียนใช่ไหมฮะ
จดทะเบียนสมรสกัน ผัวมาทำงานขอนแก่น
ครับ
แต่รู้ระคายระเคียงระแคะระคายแล้วล่ะ
อืม
ว่าเมียนี่ชวนผู้บ่าวมาแบบนี้เป็นประจำแล้วก็ไม่ได้มีคนเดียวนี้
ครับ
อันนี้คนที่ซวย ก่อนหน้านี้ก็มีมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
อ่า
มีอย่างนี้แหละเอาบ้านเป็นรีสอร์ทเอาบ้านเป็นโรงแรม
ครับ
แล้วในกรณีแบบนี้ถ้า ตำรวจเขาจับผัวได้นี่โทษจะหนักไหมถ้าเอากรณีกิ๊กตายก่อน
อ่ะ
ถ้ากิ๊กตาย
เจอบ่อยมากเคสเนี้ย
เอาถ้ากิ๊กตาย
มัน ไม่ว่าจะตายหรือไม่ตายเนาะมันจะมีทำร้ายร่างกายแล้วก็เจตนาฆ่าใช่ไหมฮะบางทีก็ผัวอาจจะไม่ได้เจตนาฆ่าแต่ก็ไปทำร้ายใช่ไหมฮะ
ศูนย์ไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ทีนี้ <laughs> เราต้องมาดูก่อนว่าเขาทำร้ายขณะไหนครับทำร้ายขณะที่มองเห็นอยู่ว่า
เห็นตัว
จ่าๆเลยไหม
จ่าตัวเนาะ
หรือว่ามันจะมีสองกรณีพ่อกรณี
หรือนางกินเขาอยู่
กรณีกรณีแรกกรณีนี้เอ้ยกรณีแรกอ่ะเปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นจ่าๆ
เอางี้
อ่า
ถ้าเห็นแบบเล้าโลมกันแต่ยังไม่สอดใส่
อ่า
อันนี้เบาไหม
อันนี้ยังเบาอยู่ถ้ายังไม่ถอดเสื้อผ้านะ
โอ้ถ้ากินข้าวแล้วหยอกล้อกันนี่ก็ยังไม่หนัก
อ่า อ่าครับ
ป้อนข้าวกันก็ไม่หนัก
ครับ
แต่ถ้าคาบนเตียง
แต่ถ้าคาบนเตียงนี่หนัก
เข้าแล้ว
เข้าละ ถ้าเกิดเข้าได้เข้าเข็มถอดเสื้อผ้ากำลังแบบอะไรกันอยู่
โอ้จะดูตรงนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราฟันตรงที่แบบ
ทีนี้ ถ้าเขากำลังนัวเนียหรือว่าอยู่ ยังไม่ถอดเสื้อผ้าพ่อ
ยังไม่ถอดเสื้อผ้าดีไปฟันเขาก็ มันจะเกินกว่าเหตุป่ะ
ต้น เขาเรียกว่าหนึ่งคือถ้าตามแนวคำพิพากษาฎีกาเนาะมันก็มีเคสนี้เกิดขึ้นหลายเคสมาก
โอ
เพราะว่า
้
ศาลก็จะมองว่าหากเห็นในขณะที่กำลังแบบปฏิบัติภารกิจกันเลยตัวเนี้ยอ้างป้องกันครับ
ป้องกัน
ใช่การอ้างป้องกันเนี่ยคือผู้ชายสามีเนี่ยจะไม่มีความผิดเลย
โอ้
ถือว่าเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงเลยแล้วก็อ้างป้องกันได้ด้วย
ถ้ามันจะ
ถ้ามันจะๆนะ
เข้าได้เข้าเข็มนี่นะ
ครับ
แต่ในกรณียังไม่ถอดเสื้อผ้าเขากอดจูบกันอยู่
อ่า แต่ถ้าเห็นกอจูบกันอยู่ข้างนอกห้องยังไม่ทันทำอะไรกันอะไรเงี้ยยังไม่ถึงขั้น เล่นกายกรรมกันบนเตียงอะนะ
อืม
เคสเนี้ยจะอ้างแค่บันดาลโทสะครับเพราะว่าการอ้างบันดาลโทสะเนี่ยผู้ชายฝ่ายสามีเนี่ยจะมีความผิดอยู่แต่ว่าศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้
โอ้
ข้อแตกต่างอยู่ที่ตรงนี้ครับว่าเจอตอนไหน
โอ้โอ้โอ้ แสดงว่าศาลก็ต้องพิจารณาอีกว่า ผัวนี่จะผิดน้อยผิดมาก
ใช่ครับ
เจตนาหรือไม่เจตนา
ต้อง
หรือทำไปด้วยบันดาลโทสะหรือไม่อย่างไรใช่ไหม
ครับ
โอ้อันนี้มันอยู่ที่ การกระทำและช่วงเวลาด้วยเนาะ
ครับ
เอาเวลาน่าจะหมดแล้วล่ะ
มีข้อมูลเพิ่มจากคุณสมเกียรติครับ
เพิ่มเติมมาแล้วเห็นไหมนั่น
อ๋อ ลูกนะเอาไปจำนำเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
เงินกู้ผมกับ
ลูกนะเอาไปจำนำเงินกู้ผมกับพี่ชายไม่รู้
ตัวเนี้ยไม่ที่ดินเนี่ยเป็นของคุณสมเกียรติกับพี่ชายนะถ้าสองคนนี้ไม่รู้เจ้าหนี้เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดหน่วงโฉนดที่ดินแปลงนี้ไว้
แมน อันนี้ยึดไม่ได้
ยึดไม่ได้เลย
เพราะเราไม่ได้เซ็นไม่ได้อนุมัติอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ
เขาก็ต้องไปว่ากันระหว่างอะไรนะ
ลูกของน้ากับนายทุนเอง
ลูกน้า กับนายทุนเท่านั้น
แต่เบื้องต้นเนี่ยผมดูก่อนนะว่าคุณสมเกียรติแล้วก็ตัวพี่ชายเนี่ยมอบอำนาจหรือเปล่าให้ลูกไปให้ลูกน้าคนเนี้ยไป กู้ยืมเงินไหมถ้าไม่มีการมอบอำนาจให้ทำอะไรไว้เลยในโฉนดที่ดินแปลงนี้เนี่ย
ลูกนะเอาไปจำนำเงินกู้ผมกับพี่ชายไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ความหมายก็คือไม่ได้
ถ้าไม่รู้ก็คือ ไม่ได้มอบอำนาจ
มอบอำนาจ
ถ้างั้นตัดเลยฮะ
เอาไปโดยพลการ
ครับ
อาจจะเอาเพียงโฉนดไป นี่มันทำได้อยู่เหรอถ้าเป็นบริษัทอะไรนะ
ครับ คือเรียกว่ายังไงอ่ะคือเขาก็จะบอกว่าเออเอาโฉนดมาตึงไว้ให้เฉย
โอ้
ไม่ได้ไปจดทะเบียนไม่ได้อะไรหรอก
ก็ หลักการง่ายๆเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเอาโฉนดไปฝากไว้เราก็ไม่ทำอะไรก็เอาเงินมา
ครับ ใช่ครับ
20,000 30,000 หรือเป็นแสนก็แล้วแต่เนาะ
ครับ ครับ
อันจะเป็นนี้ สรุปก็คือ
ไปเอาโฉนดที่ดินคืนได้ครับ
คืนได้
ก็บอกว่าเป็นเจ้าของที่แท้จริงแล้วก็
ถ้าไม่ให้คืนเราก็ฟ้องร้องต่อศาลได้แจ้งความได้เนาะ
ไปแจ้งความได้ครับแจ้งความครับผม
อ้าวจบ เอาเป็นว่า อังคารหน้าค่อยเจอกับทนายบูมใหม่
เอ๊ะคุณพ่อไปเที่ยววันไหนเอ่ย
พ่อจะไปวันเสาร์
กลับมาวันไหนอาคารหน้าอยู่ไหมครับพ่อ
ไม่อยู่แสดงทนายบูมก็ไม่ได้ออกอากาศ
นะ
<laughs> ก็เป็นว่า
เดี๋ยว ผมอาจจะมาไลฟ์คนเดียวก็ได้นะ
ก็ลองมาทำก็ได้นะ <laughs> เอาเป็นว่านะครับทนายบูมนี่นู่นแหละพ่อกลับจากต่างประเทศก่อน
อืมครับผม
แล้วค่อยเป็นวันไหนค่อยนัดกัน
ได้ครับผม
เราจะได้เจอกับทนายบูมกับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับผม
อ้าวพรุ่งนี้ก็เจอกับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เหมือนเดิม
กับแม่ใหญ่เพ็ญ
พุธพฤหัสศุกร์หลังจากนั้นก็กลับจากต่างประเทศค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
ขอให้ผู้ฟังจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ